สวัสดีครับผมชื่อสุธาบุตรงามนะครับวันนี้ผมจะนำโสมแดงนะครับอาหารพืชชีวภาพสกัด 100% จากบริษัทพอลิน่าเน็กเวิร์กนะครับ ผมจะนำมาลงแปลงนาที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นครั้งแรกนะครับ วันนี้เราจะมาดูส่วนผสมกันนะครับผม อันนี้ถังน้ำผมเตรียมมาแล้วครับประมาณ200 ลิตรนะครับผม ฝานอกนี่100 ซีซีนะครับ100 ซีซีต่อน้ำ100 ลิตรนะครับ ฝานอกนี่100 ซีซีนะครับฝาใน20 ซีซีอันนี้ฝานอกนะครับ100 ซีซี ใส่ไป2ฝาครับ100 ซีซี200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะครับผมส่วนผสม ใส่ไป2ฝา ฝาในนี่นะครับ20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ฝานอกนี่100 ซีซีต่อน้ำ100 ลิตร ต่อไปก็จะเป็น อะมิโนนะครับ อะมิโนโตไวโตเร็ว อะมิโน1ซองนะครับนี่เป็นอะมิโนนะครับผม อะมิโน1ซองเนี่ยผสมน้ำไว้ น้ำขวดลิตรอะครับประมาณขวดลิตรนึงอ่ะ1ซองผสมน้ำไว้ วันนี้ผมจะมา ใส่1 ต่อ 1เลยนะครับผม เป็นอะมิโน200 ซีซีเหมือนกันนะครับผม อะมิโน1ซองผสมไว้น้ำไว้เนี่ยประมาณ1ลิตรนะครับ อันนี้ใส่ไปเลยนะครับ100 ซีซี200 ซีซี สารสกัดชีวภาพนะครับจากบริษัทพอลิน่าแนกเบิกโสมแดงรู้จักไม่รู้จนลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตนะครับ แล้วเรามาคนใส่กันเลยนะครับ ไม่มีพิษมีภัยนะครับผม เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เลิกผู้ใช้นะครับ ไม่มีสารพิษใดๆทั้งสิ้น เนี่ย คนนะครับคนให้เข้ากัน แล้วนำไปพ่นนะครับ โอเคนะครับนี่คือส่วนผสมคร่าวๆนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมชื่อสุธาบุญงามนะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองดินแดงนะครับ ตำบลเมืองน้อยอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้ผมนำโสมแดงนะครับ จุลินทรีย์ชีวภาพมาลง ที่นานะครับผม โสมแดงรู้จักไม่รู้จนนะครับจุลินทรีย์ชีวภาพ 100% นะครับลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อผู้ใช้และ สัตว์ที่อยู่ในพื้นนาของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะมาทดลองการฉีดเลยนะครับ ผมเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ ลองเร่งเครื่องให้อีกหน่อย โอเคปิ๊บ